ท่านผู้บัญชาการทหารเรือเองนะคะท่านก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าพร้อมที่จะร่วมปกป้องอธิปไตยของไทยนะคะแล้วก็เปิดเผยว่าในที่ประชุมผบ.ทุกเหล่าทัพเองนะคะซึ่งเป็นการประชุมเฉพาะกิจในวันนี้ก็แน่นอนค่ะว่าเน้นหารือในเรื่องของการแก้ไขปัญหาชายแดนระหว่างไทยแล้วก็กัมพูชานะคะ
ครับ อืม
โดยทุกเหล่าทัพเองก็มีความเข้าใจที่ตรงกันยืนยันเลยค่ะว่ากองทัพเรือก็พร้อมที่จะเคลื่อนกำลังจากชายแดนจันทบุรีตราดไปสนับสนุนทั้งกองทัพบกนะคะถ้าเกิดสถานการณ์ถึงจุดที่ต้องมีการขอกำลังสนับสนุนทางกองทัพเรือเองก็พร้อมค่ะทางด้านท่านพลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์นะคะท่านผู้บัญชาการทหารเรือท่านได้พูดถึงเรื่องของการปกป้องอธิปไตยตามแนวชายแดนไทยและกัมพูชาและกรณีกองทัพเรือกัมพูชาที่ได้มีการซ้อมรบกันใกล้กับชายแดนเกาะกูดจังหวัดตราดบอกว่ากองทัพเรือกัมพูชาว่างเว้นจากการซ้อมมานานเมื่อสถานการณ์มาถึงจุดนี้คนที่เป็นผู้บัญชาการทหารเรือก็ต้องตอบสนองตามที่รัฐบาลของกัมพูชาได้มีการสั่งการให้มีการเตรียมความพร้อมเอาไว้นะคะท่านมองว่าอย่าไปตื่นเต้นตกใจ
อืม อืม ครับ
ว่าเหตุใดกองทัพเรือกัมพูชาจึงมาดำเนินการในช่วงเวลานี้แต่สำหรับกองทัพเรือไทยเราเองจัดการฝึกซ้อมมาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วทั้งทางบกแล้วก็ทางทะเลค่ะพอถามว่าแต่ว่าการฝึกของกองทัพเรือกัมพูชาอยู่ใกล้กับพื้นที่เกาะกูดจังหวัดตราดตรงนี้จะเป็นอย่างไรท่านผู้บัญชาการทหารเรือท่านบอกว่าทั้งสองฝ่ายก็ทราบขอบเขตพื้นที่กันดีอยู่แล้วว่าจุดไหนนั้นเป็นของใครกองทัพเรือก็ดูแลพื้นที่ของไทยมองว่าอย่าไปตื่นเต้นตกใจซึ่งการที่กองทัพเรือกัมพูชามี action ออกมาชัดเจนอยู่แล้วว่าเกี่ยวข้องกับความตึงเครียดในพื้นที่ชายแดนช่องบกนะคะแต่ท่านบอกว่าแต่ไม่น่าที่จะเป็นการปลุกกระแสความขัดแย้งในพื้นที่เกาะกูดเพราะว่ากองทัพเรือก็เฝ้าระวังแล้วก็หาข่าวอยู่ตลอดเวลาค่ะ
เอ่อผมว่าพื้นที่เนี่ยเขาทราบอยู่แล้วครับว่าพื้นที่ไหนเป็นของใครนะครับ เราก็ดูแลพื้นที่ของเรานะครับ พื้นที่เขาก็มีเขาก็อยู่ในพื้นที่เขานะครับ ไม่ต้องตื่นเต้นตกใจอะไรเลยครับ
อืม ครับ
การที่เขา action ในช่วงนี้ค่ะมันเราได้ประเมินการขัดนะคะว่ามีนัยยะอะไรบ้าง
อ๋อในยะเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วครับว่า ความตึงเครียดเกิดขึ้น ทางช่องบกนะครับ ทุกคนคงทราบอยู่แล้ว แล้วก็ เรียกอะไรความ ความตั้งใจของทางรัฐบาลต้องใช้คำนี้นะครับ ว่ามันถูกถ่ายทอดลงไปถึงเหล่าทัพต่างๆ เพราะฉะนั้น กองทัพเรือของฝ่าย
กัมพูชา
ฝั่งกัมพูชาเนี่ยนะครับเขาว่างเว้นจากเรื่องนี้มานานเมื่อถูกถูกคำสั่งมาเขาก็ต้อง action ครับ เป็นผมผมก็ต้องทำ
อ๋อ
ไม่งั้นก็ ไม่ต้องเป็นแล้วครับผบ.ทรถ้าคุณไม่สามารถเตรียมกำลังให้พร้อมตามที่รัฐบาลสั่งได้นะครับ
อืม
ดังนั้นกองทัพเรือไทยก็ในช่วงนี้ก็เช่นกันนะครับ เราตรวจความพร้อมของเราในพื้นที่ที่เราดูแลนะครับ
ซึ่งท่านผบ.ทร.นะครับท่านก็ยังบอกด้วยว่ากองทัพเรือพร้อมสนับสนุนกองทัพบกในการรับมือสถานการณ์ชายแดนนะครับหากมีการร้องขอเพราะมีแผนป้องกันชายแดนในแต่ละระดับอยู่แล้วขึ้นอยู่กับการสั่งการมาจากส่วนกลางโดยสามารถนำกำลังในพื้นที่รับผิดชอบจังหวัดจันทบุรีตราดเคลื่อนไปช่วยเหลือกองทัพบกบริเวณช่องบกที่อุบลราชธานีก็พร้อมที่จะดำเนินการถ้าสั่งมาพร้อมทำทันทีนะครับส่วนการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพวันนี้เนี่ยท่านก็บอกว่าจะต้องหารือนะครับว่าเรื่องการตัดสินใจจะทำอย่างไรและจะสนับสนุนระหว่างเหล่าทัพเนี่ยทำได้ยังไงบ้างนะครับเพื่อให้เข้าใจข่าวสารตรงกันไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดซึ่งการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพก็จัดมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ปรับให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยส่วนเรื่องของจุดยืนของทหารกัมพูชานะครับที่ละเมิดข้อตกลงเข้ามาอยู่ในพื้นที่ที่ยังไม่มีการปักปันหรือว่า No Man's Land เนี่ยที่คุณภูมิธรรมบอกนะครับตรงนี้นักข่าวก็ถามว่าแล้วท่านผบ.ทร.ท่านมองยังไงที่ช่องบกเนี่ยท่านมองยังไงนะครับท่านก็บอกว่าแผ่นดินที่เป็นของไทยไม่ควรจะต้องมีใครเข้ามาใช้ประโยชน์และเมื่อเข้ามาก็ต้องผลักดันออกไปก็เท่านั้นเองเอาฟังเสียงอีกช่วงนะครับ
อยู่ที่ คำสั่งการจากส่วนกลางนะครับ สั่งมาจะให้กองทัพเรือพัฒนาแผนใหม่ก็ได้นะครับให้เราตี จากพื้นที่ที่เรารับผิดชอบไปช่วยที่ช่องบกฝ่าขึ้นไป ถ้าสั่งมาเราก็พร้อมทำ
ท่านครับการการฝึกซ้อมของกัมพูชากองทัพเรือกัมพูชาที่ใช้กระสุนจริงเนี่ยมันจะมาปลุกกระแส เรื่องของเกาะกูดขึ้นมาอีกครั้งไหม
มันไม่น่าเกิดเหตุเรื่องนี้นะครับเพราะว่ากำลังเขาอยู่ข้างบนถ้าส่วนใหญ่นะครับ พื้นที่ที่อยู่ตรงข้ามกับกองทัพเรือที่เราดูแลอยู่เนี่ย เราก็เฝ้าระวังแล้วก็หาข่าวอยู่ตลอดเวลาถ้าเขาขยับเราก็พร้อมขยับครับแผ่นดินที่ เป็นของไทยนะครับมันก็ไม่ควรจะให้มีใครเข้ามาใช้ประโยชน์นะครับ เมื่อเขาเข้ามาเราก็ต้องผลักดันออกไปเท่านั้นเองครับ
นี่นะคะนั่นก็ยืนยันตรงไหนที่เป็นพื้นที่ของไทยเราเนี่ยก็ต้องนะคะผลักดันเขาออกไป ส่วนทางด้านท่านพลเอกสวัสดิ์ทัศนาท่านประธานกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภาท่านแถลงถึงจุดยืนของคณะกรรมาธิการต่อสถานการณ์ที่ตึงเครียดบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาหลังจากเกิดเหตุปะทะกันในพื้นที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะบอกเหตุการณ์ดังกล่าวได้ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกและความมั่นคงทางจิตใจของประชาชนคนไทยอีกทั้งยังสะท้อนพฤติกรรมของฝ่ายกัมพูชาที่พยายามเอารัดเอาเปรียบไทยในทุกวิถีทางจึงขอประณามพฤติกรรมอันไร้ความจริงใจของกัมพูชาและย้ำว่ารัฐบาลไทยต้องดำเนินมาตรการปกป้องอธิปไตยอย่างเต็มขีดความสามารถ
កងកម្លាំង បន្ថែម ទៀតបាទ ក្នុងនាមជា
พร้อมทั้งแสดงความไม่พอใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนแทนประชาชนคนไทยด้วย
ប្រជាពលរដ្ឋ ម្នាក់ សូម គាំទ្រ យ៉ាង ពេញទំហឹង ចំពោះ ការ
เมื่อถามถึงกรณีการประชุมคณะกรรมาธิการ
ការពារ នៅ បូរណភាព ទឹកដី
ร่วมว่าด้วยเขตแดนหรือว่าเจบีซี
របស់ បង បង
ที่ทางฝ่ายกัมพูชาเขายืนยันว่าจะไม่นำกรณีข้อพิพาทดังกล่าวเข้าหารือนั้น ทางด้านพลเอกสวัสดิ์ท่านบอกว่าไทยเรายังต้องคงยึดมั่นในแนวทางสันติวิธีในการแก้ไขปัญหา ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่ากัมพูชาจะนำเรื่องนี้ขึ้นสู่ศาลโลกก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด ส่วนสถานการณ์ในการเผชิญหน้าครั้งนี้มีความเกี่ยวโยงกับความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลผู้นำของทั้งสองประเทศหรือไม่ ท่านตอบว่าด้วยความเป็นคนไทยไม่ว่าใครจะมีความเกี่ยวข้องอย่างไร ท้ายที่สุดแล้วทุกคนต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของชาติ รักษาอธิปไตยและปกป้องแผ่นดินไทยเป็นหลัก ตนเองไม่คิดว่าจะมีใครมองข้ามสิ่งเหล่านี้ได้ค่ะ
และฝ่ายกัมพูชา ได้ดำเนินการทุกวิถีทางนะครับเพื่อให้ได้เปรียบประเทศไทย คณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภาในฐานะประชาชนคนไทย ขอประณาม และการกระทำอันไร้ความจริงใจ และความพยายามเอารัดเอาเปรียบของฝ่ายกัมพูชา รัฐบาลต้องดำเนินการทุกหนทางเพื่อปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของไทยอย่างเต็มขีดความสามารถ โดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของชาติเป็นหลัก และควรแสดงความไม่พอใจในเหตุการณ์ต่างๆ ที่ฝ่ายกัมพูชากระทำแทนพี่น้องประชาชนคนไทยให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น คณะกรรมาธิการสนับสนุนให้มีการเจรจาเพื่อหาทางออก และแก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้วยสันติวิธีและใช้กลไก ทวิภาคี
นี่ค่ะนะคะ ก็เน้นเรื่องของการที่จะเจรจาในแบบทวิภาคีในวันที่
อืม
สิบสี่ มิถุนายนนี้นะคะ นี่เป็นความเคลื่อนไหวจากทางด้านกมธ.ค่ะ
ครับ ส่วนเรื่องการเตรียมความพร้อมในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยนะครับหลายหน่วยงานนะตอนนี้อ่าอย่างทางเอ่อเรื่องของฝ่ายปกครองเองนะครับก็มีการซักซ้อมนะคุณออมท่านผู้ชมในการอพยพคนนะครับหรือแม้กระทั่งโรงเรียนต่างๆพื้นที่ใกล้เคียงกับชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยก็ต้องซักซ้อมในการอพยพนักเรียนด้วยนะครับรวมถึงบอกว่ามีตำรวจในพื้นที่นะณตอนนี้เนี่ยพื้นที่ชายแดนเองมีการที่จะป้องกันอันตรายให้กับประชาชนแล้วด้วยนะครับในตอนนี้ก็เป็นการเตรียมความพร้อมเอาไว้ก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะฮะไม่รู้ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงแต่ตอนนี้ต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้